มาพี่น้อง ย่างสันคอหมูกัน ย่างคอหมู ย่าง ใช้กระทะย่างพี่น้อง มากลับดูกันพี่น้อง โอ้ย หอมมากพี่น้อง คอหมูย่าง ไปย่างให้เหลืองเลยพี่น้อง โอ้โห น่ากินมากพี่น้องนะ ไป เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหั่นกันเลยพี่น้อง หอมมากเลยพี่น้อง กินกับจิ้มแจ่ว เดี๋ยวไปหั่นก่อน โอ้โห หอมมากพี่น้อง นี่ หั่นขลับขลับเนี่ยพี่น้อง ดูนี่ นี่ ดูนี่ นี่ โอ้โห กำลังดีเลยพี่น้องเอ้ย คอหมูย่าง ย่างในกระทะเนี่ยพี่น้องเอ้ย หอมมากพี่น้อง ดูนี่ เหลืองอร่ามเลย กินกับจิ้มแจ่วนะพี่น้องนะ ยอด เสร็จละ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง คอหมูย่างจิ้มแจ่วร้อนๆ เลยพี่น้อง โอ้โห น่ากินไหมพี่น้อง เป็นกับแกล้มอย่างดีเลย มาเดี๋ยวตาชัยชิมสักชิ้นเถอะ